โอ้ย hunter เป็นดีลุกแล้ว hunter login ดีลุกครับ ถ้างั้นคนอย่างผมมันก็ต้อง
รู้ แต่อีกคนนึงเป็นฉีฉีฉันฉันกำลังจะเล่นคู่กับ
<laughs> ใช่ เธอเป็นหูเถาไหม
เป็น อ้าวฉันกำลังเป็นพรมอยู่คู่เดียวกัน
อ้าวหมอเออได้ได้ได้นึกว่าจะเป็นน้ำแข็งกับไฟทั้งหมด
อ๋อ
เออเฮ้ยเราไม่ได้เกิดด้วยกันนะ Lana
เออว่ะชาติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ถือว่าเรามีเป้าหมายเดียวกัน คือ
ฉันกำลังจะวิ่งไปหาพี่ชายที่บ่อน้ำ เอ้าพี่ชายวิ่งผ่านหน้ากูไปแล้ว
ไหม
ฉันก็วิ่งไปฉันเนี่ยฉันเพิ่งผ่านฉันเพิ่งฉันฉันอยู่ข้างหลังเขาอะเธอ
ฉันกำลังตามเธอไปนะ
ได้ฉันอยู่ตรงกลางแล้ว อยู่แบบเด่นมากใครเห็นก็รู้อะว่าซ่อนอยู่
อ่า
อ่า
ฟินเหลือเกิน
เย็นสบายดีเหลือเกินพี่ชายมันต้องเห็นละ
เนี่ย สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งนะพวกเราจะต้องเติบใหญ่ให้เหมือนต้นด้านหน้านั้นน่ะ
ได้เลย Lana สักวันหนึ่งนะ
เราจะต้องยังไง
ตอนนี้เรายังเป็นต้นจิ๋วหลิวอยู่เอ้ยเขามาแล้ววะเขาเดินมาแล้วเธอ มันเห็นไม่เห็นมันไม่รู้ได้ยังไง ย้ายจุดย้ายจุดย้ายจุด
เขาไม่เห็นหรือว่าเขาสมเพชเรา
เขาสมเพชแล้ว ย้ายจุดย้ายจุดย้ายจุดมาอยู่ในร่ม
ได้อ่ะไปอยู่ข้างๆเขาเลยไหม
อ่า เอ้ยท่านพี่ลงมาอีกแล้ว มึงไม่เห็นจริงๆมั้ยเนี่ย
จ๋า
เฮ้ยเขามี favor แล้วเธอ
อย่าบอกนะใครอ่ะ
มาอับอืมนั่นไง ไปวิ่งไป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  ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยฉันสลัดเขาออกแล้ว
อ่ะ
ฉันกลับมาที่เดิมนะเธอฉันกลับมาเป็นสิ่งเดิมอะ
เย้ เธอรอดเพราะว่าฉันอยู่เขายังไงล่ะ
ข้างหลังฉัน เธออยู่คุกไหนเดี๋ยวฉันไปช่วยจะได้มาแช่น้ำด้วยกัน
อยู่คุกหน้าเธอ
ไหนวะออกมาละโอเคมามา มามามา
อ่ะมา
ลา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  คือฉันงงฉันงงอ่ะ แต่เพื่อนก็ซ่อนอยู่นะ โอ้ยพี่มาแล้วมึงวิ่งอีกแล้วนี่ลูก
พี่จ๋า พี่จ๋าต้นนี้ต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้มีต้นเดียว
ต้นไม้มันมีต้นเดียว อุ้ยดีลูกอุ้ยขยับให้ดีลูกเห็นหน่อยอะชึบไม่เห็นอะชึบไม่เห็น
พี่
อะชึบชึบชึบ
พี่ ต้นไม้มีต้นเดียวพี่
เฮ้ยมีคนปั่น เพื่อนปั่นว่ะ
คนเดียวที่ปั่น
เอออุ้ยผ่านหน้าไปแล้วปึ๊บดีลูกผ่านหน้า
มุมขวาถนนนู่น
เออเห็นละเห็นละ แล้วก็วิ่งผ่านไปปิ้ว เรา stack กันได้ไหมอุ้ยเธอเราซ้อนกันได้ปะอุ้ยเรา merge กันแล้วอุ้ยเรา merge กัน
อุ้ยเราจะกลายเป็นต้นใหญ่แล้ว
เฮ้ย เราจะกลายเป็นต้นใหญ่แล้วเหรอด่ะเขาไม่เห็นดีวะ ชีวิตของต้นไม้ชื่อตอนชีวิตของต้นไม้
คือ ก่อนหน้านี้คิดนะว่ายังไงก็ไม่เนียนอะไอ้ต้นไม้เนี่ย
ใช่ ใช่แต่สุดท้ายมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีว่ะ